ไผสิกินแก้วมังกรน้ำจ้า แก้วมังกรนะคะ
หวานหวาน
หวานหวานค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขุสุขคน ไผสิกินน้ำยายบ่กิน กินแล้วขี้ว่าซั่น <laughs> เฮาก็เลยสิกินผู้เดียว สีชมพูบ่แม่นชมพูเด้อเนี่ย ออกสีหยังยาย บานเย็น ก็สิมี มักนาวสี มักสมเวอร์ <laughs> มักสมโอ สมเวอร์สมโอ ก็สิมีแก้ว มีตลับข้าวห่อข้าวมากิน กินข้าวอิ่มๆ ทำงานหลายๆ
ถามมันว่ารถเจ้าของเด้ อยู่ในบ้านสายไฟขาดหนูกัดมัน
ฮะ ไผยะ
โอนเงินให้1,500ยังขอสามี300เต็ม
แก้วมังกรจ้า
ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ไผสิกินน้ำ สวัสดีกันรอบเที่ยงเด้อค่ะ แก้วมังกร สีงามบ่ สีสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่อ้อยที่ส่งมาให้ ฝากมาให้
กับเคอรี่ ฝากใหม่กับเคอรี่
ส่งมาให้กับเคอรี่ เคอรี่มาส่ง
เคอรี่บ้านไฮโซ
เคอรี่บ้านไฮโศกนะ <laughs> หวานเด้อ มาซิมจังน้อยติน้อยเดียวกับบ่ได้ติ มันหวานเด้อ สีงามงาม
นี่นั่น ลูกใหญ่มีสองลูกให้กะทิลูกนึงให้เธอลูกนึง
บ่
เฮ้ยนั่นว่าแล้วมันก็มีลูกสำนี่แหละ นั่นแล้วลูกสำเนียไว้ มันบ่มีมันมีแต่นั้นแล้วแบ่ง ยายนั่นบอกแต่พอไม่ต้องเอาไว้ดอกยายนั่นกินแล้วขี้ยายนั่นวางสิ
ยายกินแล้วขี้อยู่นะก็ดีเลย ภาษาอีสานกินแล้วขี้แต่ภาษาที่พูดสุภาพกินแล้ว ทาย <laughs> อุจจาระ
ภาษาบ้าน
ภาษาบ้านๆกินแล้วขี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเสียเบื้องบรรยากาศ ย่ายกนะ มองกินเขาเนาะ มองกินข้าวมองเฮ็ดงาน มองเดียวกัน ผ้าเข่า
มองนอน
กินแล้วก็สินอน เขางานบ่ายโมงครึ่งจ้า กินหลายๆอย่าง กินหลายอย่างอีหลีมื้อนี้ หมักส้มขนมหวานผลไม้ กินข้าวกับปลาทูน้ำพริกปลาทูค่ะ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน อิ่มไปยาย
กินนมอีกกัน ชิมมะนาวกันค่อยกินนมหวาน
ชิมเนี่ย สมว่าแม่นอันนั้นเอา ยายกินมากๆ คุยบักนาวกับแก้ว
จะได้กินมัน
เบิ่ง มือจับแก้วมังกร อย่าเอาคำใหญ่เด้อมันสม <laughs> จนได้บอกไว้
เตะใส่กูเลย
ผู้กินก้อนน่ะมันสมแล้วนะ สมอีหลีบักนาวสี นาวสีบ้านเฮา สมหักบ่
เดี๋ยวว่า
คำเดียวจอดเลย คำเดียวจอดเลยค่ะ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีห้องน้ำเด้อค่ะ
นะ
สะอ่อนสีแก้วมังกร
ปั่นแซ่บดิ
แซ่บ
อยู่เมืองไทยสั่งเขาปั่นแซ่บว่าน้ำปั่นไม่แก้วมังกร บ้านเฮาสีนี้มันหายากเลย
หวาน ลังหน่วยน่ะจางจุโรยได้ยาย ลังหน่วยจืด
ต้องเอาไปปั่น รู้แล้วเส้นข้าวปุ้นนะ ถ้ามันเป็นถุงยาวๆนะ มันเหนียวนุ่ม
บ่
เออแต่ที่มันเป็นถุงสั้นๆนะยาย สีน้ำเงินที่กันแต่ถุงสั้นเออมันเละ
เละบ่
มันจะมีรุ่นยาวกับรุ่นสั้น
ข้างในสิสังเกตออกนะ
มันมีรุ่นยาวกับรุ่นสั้นนี่
แซ่บอีหลีว่ะ กินผู้เดียวหมดเลย หน่วยบักใหญ่เด่น ยายบ่กินนำ
ก็ลดหุ่นเขากินอันนี้แหละมันอยู่ท้องนี่ คนลดน้ำหนักอยู่ มันกินแก้วมังกรมันระบาย
กินให้มันระบายก็ได้ค่ะ เมาผู้เดียวเลย
ทีนี้นั่นบ่ค่อยกินมะระกินหยังได้เดี๋ยวนี้ ปวดท้องเข้าห้องน้ำ เมื่อคืนกินส้มตำแล้วก็เข้าห้องน้ำเลยจังซี่นะ มันบ่อยู่ท้อง
อิ่ม
ที่เฮากินเพราะว่าเฮาอยาก
เสียงลมพัดอันนั้น คือบ่กินละหมากส้มโอ กินกับข้าว <laughs> กินหมากส้มโอกับข้าว กินทั้งส้มทั้งหวานทั้งเปรี้ยวผสมกันไปโลดให้มันจวดเนี่ย อันนี้สิกินหมากนาวสี กินหมากนาวสีกับอัน แจ่ว ยายอยากฟังนะ โซ่โซ่
เดี๋ยวดูนี่
ส้มโอ ส้มโอบักนาวสี แจ่ว บ่มีถ้วยเนาะ บ่มีถ้วยก็ใส่กระปุก
แซ่บแล้วค่ะพ่อ
แซ่บบ่
แซ่บ
มาเด้อ ไผสิกินนำ แซ่บๆ ข้าวเอาบือไว้ก่อน ห่อข้าวมากินพร้อม ปลา อ้า